อ่ะ ก็คลิปต่อมาเด้อพี่น้องเด้อคลิปต่อมานี่ เสียบให้เบิ่งตอนม้วนเด้อบัดนี้เด้อนี่ดิไผกลมเพิ่นก็ได้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วมันก็สิออกมาแบบนี้แหละ แข็ง
บัดนี้ม้วน
บัดนี้ม้วนม้วนซ่าๆเอา พับออกมาเส้นหนึ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อหั่น
อืม
พับออกมาเส้นหนึ่งแล้วก็เส้นที่สองพอเวลาพับนี่ให้สูงประมาณเท่าใดตัวเบิ่ง
เวลาพับว่านิ้วหนึ่ง
เอ่อประมาณประมาณนิ้วมือหนึ่งเนาะ
อืมนิ้วหนึ่ง
นี่นี่นี่ประมาณนั้น
อืม
สี่สี่แล้วบ่หั่นน่ะ
อืม
หานี่นอนสี่เด้อพี่น้องเด้อนอนสี่นี่ต้องพับหาเส้นเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเถอะ
บัดนี้ อืม
นอนสี่นี่ต้องพับหาเส้นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแบบนี้เนี่ย เบิ่งแบบนี้พับหาเส้นคันนอนสี่
อืม อืม
เอาบัดนี้เอาเส้นสุดท้ายบิดเกี่ยวขึ้นไปบัดนี้
เนี่ย
เออเกี่ยวขึ้นไป
หักนี่แล้วเนี่ย
เกี่ยวขึ้นเสสิไป
มาขัดไว้
เออ แทกแทกเบิ่งกับหม่องเฮาสิขัดแล้วก็เกี่ยวลงน้ำเส้นที่สุดท้ายเด้อ
ขัดทางข้างในนะเออ เนี่ย เออเนี่ย
เออบิดบิดแล้วเกี่ยวลงน้ำเส้นสุดท้ายหั่น
เด เนี่ย
เออหักไว้นะ เนี่ยเบิ่ง
อืม
เส้นเส้นนี้นี่สิมานี่สิมาเกี่ยวเกี่ยวลงน้ำเส้นสุดท้ายแต่ว่ามาขัดมาขัดไว้นี่เนี่ย
อืม
นี่แบบนี้ นี่เอื้อนนอนซีเด้อพี่น้องเด้อนอนซีต้องหักพับหาเส้นเด้อ
มันสี่นะ อืม เส้นห้าเดินบัดนี้
เออบัดนี้ก็มาพออันนั้นปั๊บแล้วเฮาก็มาขัดไว้คือเก่าเฮาก็มาบิดลงเส้นหนึ่งคือเก่า ให้มันเหลือหาเส้นตลอด นี่ เออบัดนี้เพิ่นก็สิมาบิดเส้นสุดท้ายลองลงมาน้ำเส้นนี่แหละแต่ว่าเอาขัดไว้
ใช่ลอง
เออเนี่ยแล้วก็แล้วเฮาสิมาพับ พับลงอีกเออนี่ นี่ นี่คือให้มันมีหาเส้นอยู่ตลอด แล้วก็กะเอาแทกเอา
มาแล้ว ไม่จังหันกว่า
อืมนี่ก็ บิดลงมานี่ อันนี้คือ นั่นแล้วก็พับลงมาไว้แล้วก็บิดเส้นสุดท้าย บิดเส้นสุดท้ายแล้วก็ลองตามเส้น เอ่อเส้นเส้นหน้าสุดเนาะ
อืม
แล้วก็พับเออแล้วก็บิดพับลงมา รัดไว้ แล้วก็เอาเส้นสุดท้ายเดินอีก นี่แหละเอาแบบนี้แหละไปแบบนี้ตลอด
นะขัดกันไว้เดี๋ยว
ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดช้าๆให้เบิ่ง
คันเฮาบ่ คันเฮาบ่เด็ดส้นเที่ยก็เฮาก็คัดไว้ซะก่อนจั่งค่อยตัดทีหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม เอาที่ เออตัดทีหลังก็ได้
อืมแล้วก็นี่แล้วก็เฮาพับให้มันมีห้าเส้นตลอด ให้มันอยู่ห้าเส้นตลอด อืมเดี๋ยวเฮาสิหักส้นมันไปพร้อมให้มันพอดีโลดก็บ่เป็นหยัง
บ่ว่าสาวติ
เออ เนี่ยเฮาก็เฮ็ดไปจั่งซี้บัดเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาจั่งค่อยใช้มีดตัดตัดเอาโลดก็ได้บ่ยากส้นมัน
นั่นที่มันตอกสั้นน่ะเสียใจอยู่
นี่อันนี้คือนอนสี่เด้อเนี่ยเด้อ เอ่อบิดตัวนี้ลงมา แล้วบิดตัวนี้ข้ามไป คือเลิกไวแท้จังหันน่ะตัว
เราให้พอดละมารถ
โอ้บ่บ่ท่าสันเข้านำหมู่บ่
บ่
สิ เอาไปส่งซื่อๆแม่นบ่ <laughs> มีแต่ให้บ่รับ <laughs> รับแต่มื้อวันพระบ่ <laughs> เออคันวันพระไปนอนวัดก็กินข้าววัดพร้อมแม่นบ่ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อไปเรื่อยๆเด้อ นี่พับไปจั่งซี้ล่ะ อ่า บิดขึ้นไป เบิ่งบัดเนี่ยตู้อันส่วนที่อันม้วนมาแล้วนะ เฮ้นี่ นี่พี่น้อง
อืม
นี่คือนี่คือนอนซีเด้อเนี่ยเด้อนอนซีเนี่ยมันสิเป็นเกลียวเลี้ยวงามๆมันมันคันเฮาอันนั้นแล้วแล้วเฮาสิมาแต่งมาแปลงมันก็สิ
อืม
เอ่อสม่ำเสมอกันนี่คือนอนซี คันนอนสามมันสิบิดขึ้นจ่อๆมันสิบ่ค่อยงาม แต่ว่าคุณภาพนี่นอนสามดีกว่านอนสามมันสิมั่นกว่า
อืม
สมพ่อผู้เฒ่าเพิ่นว่านอนสี่งามนอนสามมั่น แต่คันนอนสามนี่พี่น้องบิดตอกเทื่อละสี่เส้นให้อยู่ได้สี่เส้นให้มีแต่เทื่อสี่เส้น เอ่อแต่ว่าอันคันนอนสี่นี่มันสิอยู่ห้าเส้นนอนสี่ นอนสี่นี่สิบิดตอกห้าเส้น นี่มันสิลงมันสิเข้ามาหูเดียวกันกับอันเส้นเส้นสุดท้ายเส้นทั้งหน้าสุด
มันจะลงโตมัน
นี่แล้วก็บิดตัวนี้เข้ามาเกี่ยวไว้ นี่คือม้วนกะต่า เป็นคลิปต่อมาจากไผ่กลม อ่าสำหรับพี่น้องผู้ที่เพิ่นอยากเบิ่ง ตอนไผ่กลมก็ได้เบิ่งผู้ที่อยากเบิ่งตอนม้วนก็ได้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ เอาให้เบิ่งชัดๆกะต่าเฮา กะต่ากะมองนี่ล่ะ อ่าม้วนไป
มันจะโทรผู้มีเบอร์โทรวันว่าจะก็มานะ
เออมันอันนั้นค่าอัน
เออ มันยังหลานตัว
ยายออกไปนายายออกไปเบิ่งนาแล้วรถเจ้าของรถอันได้อยู่นำหลานแล้วมันบ่ได้เข้ามาจนมืดจนทุ่มหนึ่งเนาะจั่งค่อยได้เข้ามา
อืม
อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็คืนออกไปกินข้าว คิดอยู่ว่าโอ้ยตู้นั้นสิม่วน กะตาหนีปลาแล้วปานเนี่ยว่า ค่ำปานเนี่ยสนุกว่าสิเข้ามาตอนสี่โมงห้าโมงนะ
ตัวเขาพอมันนั่นแหละเราเส้น
อืมเพราะว่าตอกเหลาไว้เบิดแล้วนะเออ
เราสนี้บ่หลาย เรา
อืม
มีใส่น้อยเดียวนึงเนาะ
ตอกได้เหลาไว้เบิดแล้วมันสาดบ่โดนนี่ อ่าบึดเดียวเด้อพี่น้องเด้อม้วนกะตาน่ะแป๊บเดียวใกล้สิแล้วแล้ว ครึ่งละ ก็เฮ็ดคือเก่าหั่นละไปเรื่อยๆลองตามเส้นแรกหั่นละแต่ว่าขัดไว้ทางใน แล้วก็ดึงเส้นบิดเส้นสุดท้ายลงมาขัดไว้ให้มันเหลือห้าเส้นตลอด แล้วก็บิดตัวนี้ไป บิดตัวนี้ไปแล้วก็ ขัดลงมา นี่แหละคือม้วนกะต่า แบบ นอนซี คำว่านอนซีนี่ พี่น้องต้องบิดไม้ตอกห้าเส้นเด้อ บิดลงมาห้าเส้น ให้มันเหลือห้าเส้นอยู่ตลอด เนี่ยคันบิดตัวลงไปเราต้องบิดตัวใหม่ลงมาแทนไว้เป็นเส้นที่ห้า แล้วก็มาเดินเส้นหลังไป
เอาลงคู่เก่านี้กับเส้นเฮาสุดท้ายเนี่ย
เออ เออเส้นทั้งหน้าสุดเออเส้นหน้าสุดเอาลงตามนั้นแล้วก็เอาขัดไว้
แล้วมาคัดไว้ อืม
เอาขัดเข้าในไว้ นี่สิเป็น อ่าสิเป็นตัวขัดไว้แล้วก็มาบิดตัวนี้ลงรัด บิดตัวนี้ตาม
เก่านี่ก็ได้
ไป ลงหูเก่าแต่ว่าบิดเอาเด้อพี่น้องเด้อคันเฮาคันเฮาบ่บิดนี่มันสิมันสิบ่
อืม บ่งาม
นั่นบ่งามเด้ เฮาต้องบิดจักหน่อย อ่านี่ นี่คือม้วนกะต่าเส้นหลัง เวลาเฮาม้วนแล้วแล้วเฮาก็สิไปแปลงกำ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 หม้องใดมันบ่
สูงต่ำ
สูงต่ำมันบ่เสมอกันเฮาก็สิไปแปลงอีกเทื่อนึง แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ม้วนไปซะก่อนเฮากะเอาว่า อ่าเฮาสิ เส้นตอกเฮาล่ะตามเส้นตอกเฮาล่ะเฮาเบิ่งกะว่าเส้นตอกเฮา อันมันสิพอดีส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น ทุกอย่างก็อยู่กับการอ่า แก้ไข คือเรียนรู้หั่นล่ะคือสมมุติว่าเฮาเฮ็ดไปหน่วยนี้อาจสิบ่ดีมันบกพร่องหม้องใดเฮาก็ หน่วยต่อไปเฮาก็ อ่า แก้ไข จุดบกพร่องของเฮาหรือ อ่าท่านใดที่ อ่าเคยสานแล้วเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญสานเก่งสานหยัง อ่าเพิ่นเบิ่งแล้วมันอาจสิมีข้อบกพร่องหม้องใดหม้องหนึ่งก็ คอมเมนต์แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อแนะนำ อ่า วิธีเฮ็ดที่ดีๆ อ่าเฮ็ดให้ ของกะต่าออกมางามจั่งซั้นจั่งซี้ก็มีความคิดเห็นแบบว่าอยาก อ่า ติอยากอันแนะนำอยากชี้แนะจั่งใดก็
ติสม
เอ่อติชมจั่งใดก็ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยน เอ่อเป็นการ แบ่งปันความรู้ให้กับอัน ผู้เฮ็ดคลิปหรือผู้สานกะต่านี่ล่ะ แล้วก็ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิได้เรียนรู้ไปนำกัน แบ่งปันความคิดดีๆ คลิปนี้ก็สิปล่อยให้ไปจนตะพองแล้วพุ่นละจนตะพองอันนั่นแล้วจนตะพองม้วนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาผู้ใดบ่เข้าใจหม้องใดก็ลองพิจารณาเบิ่งบ่เข้าใจเอ่อเบิ่งรอบหนึ่งบ่เข้าใจก็เบิ่งอีกรอบหนึ่งเบิ่งศึกษาไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆเฮาหาสิเห็น
ต้องเข้าใจแล้วเพราะของมันศึกษาให้เบิ่ง
อืม เออเฮาก็สิเข้าใจเองดอกนี่คือเป็นการม้วนกะต่าหลายคนที่เราล่ะที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่นอยากเบิ่งวิธีม้วนกะต่าอันแบบชัดๆนะก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งนี่เกี่ยวเส้นหยิบเส้นสุดท้ายบิดไปบิดไปแล้วก็เอาไปลงลองตามเส้นเส้นหน้าสุดแล้วก็ขัดไว้
นี้เส้นหลังนี้มา
เออเออบิดขึ้นไป
ลงร่องกับเส้นนี้
เออเส้นหน้าสุดเออแล้วก็ขัดเบิ่งอันเอาเอาลงรองน้ำเส้นนี่แต่ว่าบ่ออกมาทางนอกเด้
แล้วขัดไว้ อืม เออ
เอามาขัดไว้ทางในสิซั่นเอาไปบ่ให้มันออกมาเส้นทางนอกนำเส้นนี้เนี่ยเส้นสุดท้ายเนี่ยบ่ให้มันออกมานี่ให้มันขัดทางในหั่นแล้วก็บิดบิดเส้นทางหน้าลงมา
อืม มันเป็นห้าคือเก่า
ให้เป็นห้าคือเก่าแล้วก็มาเดินเส้นหลังเออคันเอาตัวนี้ไปแล้วมันสิเป็นสี่เส้นนี่เพิ่นเอิ้นนอนสี่
มันนี่ก็เป็นมันที่เหลือสี่เส้น อืม
อืมเบิ่งเอาให้เหลือให้เป็นห้าเส้นอยู่ตลอดเนี่ยอย่าลืมบิดเส้นหน้าลงมาแล้วก็บิดเส้นหลังขึ้นไปสำคัญก็คือบัตรสิจอดกันบัตรสิจอดกันนี่เพราะว่ามันสิใช้ความพยายามจักหน่อยคันบ่ซั้นตอกสิหักเวลาเฮามันสิได้สอดเอาเด้
อืม อืม
หม้องจอดสุดท้ายมันสิได้สอดเดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอ่าต้องใช้ความพยายามคอยจักหน่อยหรือไม้เฮาก็ต้องให้มันไม้ตอกเฮาก็จุ่มน้ำคันบ่มั่นใจว่าไม้ตอกเฮาบ่เหนียวก็เอาจุ่มน้ำให้มันเปียกๆมันมันสิได้เหนียวเวลาเฮาเฮ็ดมันสิบ่หักตอกนี่ก็ให้ยาวจักหน่อยเหลือเหลือม้วนเนี่ยขนาดนี้แหละเป็นอย่างน้อย
อืม
คันสั้นหลายบางหม้องมันก็บ่อยากถึงเด้
เออคือมันเหลืออยู่คือไปปลาย
เนี่ยคือ เออคือเฮาเส้นบางนึงนี่สิได้ตัดแค่นิดเดียวนึงเด้หั่นน่ะทางในมันน่ะอืมนี่มันสิไปละบาดเอาบาดนี้ต่อไปสิต่อไปอีกเหลืออีกเส้นนึงนี่สิเริ่มได้สอดเด้พี่น้องบัดนี้เส้นนี้มาแล้วเนี่ยเส้นนี้ยังได้อยู่เนี่ยเนี่ยยังคัดได้อยู่เนี่ยเส้นเออคัดเนี่ยแต่ว่าเส้นต่อมาสิได้สอดบัดนี้นั่นเออเอาเส้นนี้ไป
อืม
เส้นนี้ไปสิเริ่มได้สอดเด้บัดเนี่ย เนี่ย นั่นมันมันสิได้สอดลงลงซ่องแรกหันเด้บัดเนี่ยนั่น หันสอดเข้าหัน แต่ว่าค่อยๆเด้อมันสิหักตึงๆทั้งกลางนั้นไว้ นี่ล่ะมันสิได้สอดตัวนี้ล่ะ นี่ สอดเข้าหันหันสอดเข้ามองหัน เอ่อสอดเข้ามองหันแล้วก็ดึง นั่นมันสิไปขัดกันอยู่ในหัน เออ
อืม
เอา เบิ่งเอา เออ นี่ ตัวนี้มันได้สอด
ทำไมไม่กลมวะ
เออนี่ล่ะมันมันสิมายากแต่หมองนี่ล่ะ อืม อ่าบัดนี้ก็พับเส้นนั้นลงมาคือเก่า
ตรวจมาตามเส้นนี้อีก
เออ เออมาสอดเนี่ยสอดสอดออกมา เนี่ยเออบิดแล้วก็ เอาไปหันบัดนี้เอาเส้นนี้เกี่ยวลงไป เกี่ยวกับซอแน่นี่ล่ะมันมันเป็นจังซี่ล่ะยังว่าไม่ตอกมันอยากหักแบบนี้ล่ะ
เอ้า เกือบหักเนาะ
นี่ล่ะมันหักแบบนี้ล่ะพี่น้อง
ยกตัวก่อน
อืม เดี๋ยวก็ต้องต่อตอกซะก่อนเพราะว่า นี่มันมันระวังยากตอนนี้ล่ะ
เออนี่ละนี่ละ
อืม เวลาเฮาสอดนี่ล่ะมันสิระวังยาก เนี่ยมันตอกคันตอกบ่เหนียวคันบ่พอจุ่มน้ำบ่พอเนี่ยมันสิเป็นแบบนี้ล่ะ มันสิ หักได้ง่าย อืม เออบิดขึ้นไป บิดขึ้นไปแล้วก็สอดมา
อืม เดี๋ยว
สอดตามเส้นสุดท้ายนี่ล่ะ อืม สอดข้างหลังเส้นสุดท้าย
บ้าตาเนี่ย
แต่บ่เห็นหุ่งติ
อืม
สอดข้างหลังเส้นสุดท้าย
อืม
แล้วก็ สอดลงพุ่นบัดเนี่ย สอดคัดหม้องนั้นคือเก่าบัดเนี่ย
อืมบ่แม่นบ่เนี่ย
ฮะ
พี่
บ่ถูกเออพุ่นเส้นนี้พี่
พี่
เออสอดข้างหลังเส้นนั้นหั่น เส้นสุดท้ายหั่น สอดข้างหลังเส้นสุดท้ายเออสอดขึ้นมา อ่าบัดนี้ก็ดึง ดึงแล้วสิสอดขึ้นเข้าไปหันบัดนี้
อืมคัดไว้
อ่า นั่นล่ะ เออหันสิได้สอดขึ้นเข้าไปหัน สอดคัดเออจับจับโค้งๆไปคันบ่จับโค้งนี่ไม้ตอกมันสิหักกลางเลย
อืม
อืม เอาบัดนี้เส้นนั้นเดินมาบัดนี้ เส้นหลังสุดนะ บ่เส้นนั้นมันเจาะมาแล้วเส้นต่อมาหันปาทิม
โอ้ เส้น
เส้นนั้นปาทิมเลย
ตัดออกก่อน
อืม
มันหลง
อืม
นี่หลงจับใส่เนาะ
อืม
นี่
เออเส้นต่อมานี้บัดนี้เออ สอดมาลองตามเส้นสุดท้าย เส้นหน้าสุดนี่ว่าซั่นเถอะไป อืมกายเออกายมาอีกช่องหนึ่ง แล้วก็มาโค้งลงหันบัดนี้ โค้งลงซะก่อน สอดโค้งลงไป มุมกล้องก็มันจะบังเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบางเทื่อมือก็บังมือเพิ่นก็จักเสียไปไว้ใส่เนาะใส่มือสั่น
อืม
<laughs> เออเอาเอาละสอดมาซั่นล่ะ อ่า บัดนี้ก็เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายก็ คือเก่า สอดถัดมาได้บัดนี้พี่ถัดมาพี่ มันสิเป็นช่องเป็นช่องของมันอยู่
อืม
อืมนั่นน่ะถัดมาเออ แล้วก็สอดลงหันบัดนี้ สอดคัดเด้อนั่น บัดนี้ เส้นต่อไปบัดนี้ เส้นต่อไปก็สิบิดมาอีก หลอดมาพี่หลอดมาหมองเฮาขัดวงนึงนี้เออ นี่ แล้วก็สอดเข้าไป มันสิขัดไปขัดไปจังซี่แหละจนทะพองฮอดเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายมันก็สิขัดยากเด้เพราะว่ามันมันมันตอกตอกมันสินั่นกันตอกมันสิแหย่กัน มีไม้สอดบ่
อืม
มีไม้สอด
นั่นหรอก เราก็ได้ตัว
เอามาเอามาพี่ลองดูบัดนี้ อันเดี๋ยวกันคลิปมันสิสุดก่อน เอามาเอาอันนี้ เหลือเส้นสุดท้ายนี่เพิ่นก็สิเฮ็ด
เราลงมาคือเก่าละ
สอดคือเก่านี่แหละพี่น้องสอดเกี่ยวไปแล้วก็สอด
คัดไว้
อืมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาให้เบิ่งตั้งแต่แรกจนแล้วจนสุดท้ายทางในนี่เพิ่นก็สิมาตัดออกแล้วเนี่ยนะตัดออกตัดออกเนี่ยใส่มีดตัดออกเพิ่นบ่ทันได้หัก ทางในขอบมันเนี่ย นี่ที่มันม้วนไว้แล้วนี่เพิ่นก็สิมาตัดออกมันยาวโพด ทางนอกม้วนออกมาแล้วมันก็สิเป็นจังซี่แล้วก็เฮาสิมาบีบมาแต่งมาแปลง
มันเอาบ่เฮ็ดยาวไว้บ่ได้มันบ่บิดเห็นว่า
เฮาสิมาดึงให้มันเสมอกันให้มันเข่งเสมอกันไปแล้วมันก็สิงาม อันนี้คือม้วนกะต่าม้วนนอนสีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา นี่ล่ะม้วนกะต่าเนี่ยเหลือเส้นสุดท้ายเพิ่นสิสอดให้เบิ่งนะเอา สำหรับคลิปนี้ก็ คัน คันกล้องเฮามันตัดไปเลยก็แสดงว่าคลิปเฮาสิ้นสุดลงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิปล่อยให้คลิปไหลไป เพราะว่ามันมันเวลามันมาสิบเจ็ด สิบแปดวินาทีเอ่อนาทีแล้วมัน กล้องเฮาอาจสิตัดได้ เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน สัดๆสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องมักชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือข้องใจแนวใดก็ คอมเมนต์มา เว้าจาพูดคุยกันได้คือเก่า
แบบปกติมา
เออ นี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคลิปเฮาก็ยาว จนสิบแปด สิบ สี่สิบเก้าอันนาทีละ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดี